อันนี้อะไรคะฝ้าย อันนี้
อันนี้ ear mouse ค่ะ อันนี้ ear mouse เป็นซิงโกเนียม
เป็น ซิงโกเนียม
มันจะเป็นใบแบบน่ารักน่ารักแบบนี้
อือหือ
เขาจะเรียกว่าน้องหูหมูเหมือนหูมิกกี้เมาส์อะไรทำนั้น
อ๋อเอียวเมาส์
ear mouse ใช่
อ่า อันนี้
อีกตัว อันนี้คือ silver crown ค่ะ เป็นฟิโลนะ
เป็นฟิโลนะคะ
ถ้ามันโอเคแบบว่าโตแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นหยิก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 เป็นคลื่น
อือฮะ อืม
ใช่ silver crown นะ
Silver Crown
เดี๋ยวจะพาไปดูต้นโตอยู่ข้างใน
โอเค แล้วก็
อันนี้คือซิงโกเนียม มันเมื่อก่อนมันชื่อว่า มาซิงโกเนียมไม้นอกผังก็คือซิงโกเนียมใบแหลม
อือฮึ
ใบแหลม ตอนนี้มันมีชื่อแล้วชื่อว่า Silver Ash ก็คือแบบ สีแบบสีเงินกระจายแบบเป็นเหมือนขี้เถ้าเหมือนอะไรเงี้ย
อืม สีเงินสวยมาก
ใช่สวย
Silver Ash แล้วก็อันนี
ออมนาค้แดง
หอมนาคแดง
ออมนาคแดงจะคล้ายๆออมชมพู แต่ว่านาคแดงเห็นไหมมันจะออกแบบแดงๆหน่อย แล้วก็จะเป็นขอบเขียวเห็นไหมเห็นป่ะเนี่ยแหละคือข้อแตกต่าง
อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วใบเขาก็จะ
อือฮึ หนาไหม
หนาบางกว่าออมชมพูญี่ปุ่น
บางกว่าออมชมพูญี่ปุ่นอืม
ใช่ ถ้ายิ่งโตมันจะยิ่งไม่มีสีแดงนะ
อือ อือฮึ
มันจะเป็นสีเขียวหมดเลย
อ๋อ
ออมนาคแดง
นาค
อันน
อุ้ยอันนี้
ี้ ออมเพชรดาวใต้
เพชรดาวใต้
นะ มันก็จะมีเส้นๆให้มันแบบเหมือนกับสีขาวมันค่อนข้างที่กระจายกว่าถ้าเทียบกับใบกลม
อันนี้ใบกลม
ใบกลมมันแทบจะไม่เห็นแบบเป็นขีดๆแบบนี้เนาะ
อือฮึ
แล้วมัน ใบกลมอ่ะเขาจะดูแบบขึ้นฟูหนากว่า
หูชิดเนาะ
ใช
ใบกล่มแต่ว่าถ้าดาวใต้ก็จะ ลายจัดกว่า
ใช่ลายจัดสวย
อือฮึอันนี้ใบกลม
แต่ว่าใบกลมอ่ะโตช้ากว่า
เตาช้ากว่า
นี่
นี้
สีบุรีรัมย์
เพราะว่าเรามากันที่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะคะอันนี้เป็นสีบุรีรัมย์
ไม่ใช่ว่าสีบุรีรัมย์มันจะมีอีกอันนึงมันจะอมเขียวเขาเรียกว่าสีพนมรุ้ง
อือฮึ อ่าอันนี้
ถ้าจะอมเขียวเยอะๆหน่อยเขาจะเรียกว่าสีพนมรุ้ง
อือหืออันนี้สีพนมรุ้ง
จ้านั้นสีบุรีรัมย์แดงเยอะ
อันนี้สีบุรีรัมย์ แดงเยอะกว่า อันนี้ก็คือ
สุดท้าย กวากมรกตดำ
<laughs> ฝากไว้ตั้งแต่
หลายเดือนแล้วตอนแรกมัน <laughs> ซื้อมาตอนแรกน่าจะปีที่แล้วต้นเล็กแค่นี้นี่แค่อันเดียวเองนะ
อือหือ อือหือ
แล้วก็เลี้ยงแบบลืมๆตั้งวางไว้ก็จะเห็นว่าไม่เคยเปลี่ยนวัสดุปลูก
อือหือ
มันยังอยู่กระถางเท่าไหนเท่านั้น แล้วก็วางไว้แบบลืม
อันนี้พี่เอาไปเปลี่ยนแบบไซส์ใหญ่ๆได้เลยใช่ไหม
ๆ ใช่ดูสิ
อ๋อ
น่าจะระยะเวลาประมาณปีกว่าๆ
โอเค
ปีหนึ่งอ่ะได้ประมาณนี้
โอเค
จากหนึ่งใบ
โอเค thank you ขอบคุณไม้จากน้องฝ้ายมากๆเลยค่ะ